มีตัวตามครับเป็นเทนโคกปิดทางอย่างได้เปรียบเล่นต่อครับดูมือพุทธศิลป์ครับนาเดียยกให้เจษฎาบาชาลีเจษฎาจี้ครับเคโทษปายิงเรียบร้อย เจษฎาบาชาลี เจษฎาบาชาลี ไซอิ๋วภาคไทย ไซอิ๋วภาคไทย ภาคไหนไม่รู้เรื่องไซอิ๋วต้องรู้ภาคไทย เจษฎาบาชาลี เมื่อกี้ใครถีบหลังพระรถมีลีอ่ะหงายท้องปางงางเลย โอ้ช็อตเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครถีบหลังโคศกครับพระรถมีลีครับหงายท้องปางงางครับโอ้ยอาจังเซตบัญชาขึ้นมาครับโอรเชษโยนออกมาที่ลาวโอรเชษบักภัยพักดีโอรเชษแทงติดบล็อกอเล็กวัดความเร็วอเล็กวัดความเร็วถึงบอลก่อนอเล็กตัดได้อเล็กจีอเล็กแทงไงปัง ปังปีเรียบร้อย เจษฎาบาชาลี เจษฎาบาชาลี สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับเบอร์สิบเอ็ดครับไซอิ๋วภาคไทย ภาคไหนไม่รู้เรื่องต้องไซอิ๋วภาคไทยครับเจษฎาบาชาลี